ยังอยู่กับเกาะกระแสโลกในช่วงสุดท้ายค่ะ ช่วงนี้นะคะพาไปชมบรรยากาศการแข่งขันขี่อูฐที่ประเทศจีนค่ะ
อืมครับผม
คืองานนี้เนี่ยผู้จัดเขาหวังว่าจะต้องทำลายสถิติโลกให้ได้สำเร็จเลย และปรากฏว่านะคะมีคนส่งอูฐเนี่ยเข้าร่วมแข่งขันกว่าพันคนเลยค่ะ
อืม ครับผมแหมคิดว่าการขี่อูฐนี่มีแถวตะวันออกกลางนะครับนี่ทำลายสถิติกันที่ประเทศจีนนะครับเป็นการทำลายสถิติที่มีอูฐเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยมากที่สุดในโลกเลยนะครับทุบสถิติเดิมที่เคยทำไว้ที่ในเขตอินเนอร์มองโกเลียนะครับเมื่อ2ปีก่อนยังขาดลอยเลยทีเดียวไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ ไปกันที่เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ค่ะอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นทะเลทรายหมดเลย จึงเหมาะสมอย่างยิ่งค่ะสำหรับจัดการแข่งขันขี่อูฐแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยสำคัญกว่าปกตินะคะเนื่องจากว่าทางผู้จัดเขาหมายมั่นว่าอยากจะทำลายสถิติโลกให้ได้ด้วยการเป็นการแข่งขันขี่อูฐที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็มีจำนวนอูฐมากที่สุดด้วยค่ะ
อืมครับแหมเรียกว่าต้องการทำลายสถิติกันอย่างนี้ชาวบ้านชาวช่องในเขตนั้นก็เลยร่วมมือกันอย่างเต็มที่เลยนะครับมีการนำอูฐเข้าร่วมการแข่งขันมากถึง
อืม ค่ะ
1,118 ตัวและทุกตัวเนี่ยก็สามารถวิ่งเป็นระยะทาง 5 กิโลเมตรนะครับสู่เส้นชัยเนี่ยได้สำเร็จทำลายสถิติโลกไปได้ในที่สุดโดยมีคณะกรรมการจากนครเซี่ยงไฮ้จากเซี่ยงไฮ้
อืม ค่ะ
Great World Guinness นะครับมาเป็นสักขีพยานด้วยครับ
ค่ะซึ่งทั้งคณะกรรมการแล้วก็เจ้าของอูฐเนี่ยต่างก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับการแข่งขันครั้งนี้ค่ะอย่างนักท่องเที่ยวจากต่างเมืองเนี่ยที่ลงทุนเดินทางมาเพื่อชมการแข่งขันโดยเฉพาะนะคะเขาก็บอกว่ารู้สึกประหลาดใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยคือไม่เคยเห็นอูฐมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ค่ะเพราะว่าการแข่งขันที่จัดขึ้นทุกปีเนี่ยปกติจะมีอูฐแค่ไม่กี่ร้อยตัวเท่านั้นค่ะ
ครับ อืม ครับผมส่วนสถิติเดิมนะครับเป็นของการแข่งขันที่จัดขึ้นในเขตปกครองตนเองอินเนอร์มองโกเลียนะครับของประเทศจีนเมื่อปี 2011 ในครั้งนั้นน่ะมีอูฐ2หนอกนะครับทั้งสิ้น 550 ตัววิ่งแข่งขันกันเป็นระยะทาง 5 กิโลเมตรครับ
ค่ะทั้งนี้ค่ะในปัจจุบันเนี่ยคาดว่ามีอูฐประเภทนี้นะคะคืออูฐสองหนอกเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ1,400,000 ตัวทั่วโลกค่ะและเมื่อเดือนตุลาคมปี 2004 องค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือว่า IUCN ค่ะก็ได้ประกาศให้อูฐสองหนอกในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนแล้วก็มองโกเลียด้วยอยู่ในบัญชีสัตว์ที่ถูกคุกคามจนใกล้จะสูญพันธุ์ค่ะ
อืมครับผม ดูอูฐของจีนเขาก็หน้าตาแปลกๆเหมือนกันนะครับตัวอ้วนๆล่ำๆไม่เหมือนอูฐแถว
อืม ค่ะ
ตะวันออกกลางที่จะดูเพรียวลมกว่านะครับ
อืม ค่ะแต่พูดถึงงานนี้เนี่ยอูฐก็ต้องแข็งแรงจริงๆค่ะเพราะว่า
ครับ
วิ่ง5กิโลเมตรคือไม่ใช่ระยะทางใกล้ๆเลยค่ะ
ใกล้ๆเลยนะครับอย่างผมนี่50 เมตรรับรองได้
<chuckles> เหงื่อออกแล้วนะคะ
พอเลยใช่ครับเอาละครับไปกันที่เมืองไมอามี่ในมลรัฐฟลอริดาของสหรัฐนะครับตลอดทั้งเดือนนี้เขามีการจัดเทศกาลต่างๆเยอะแยะมากมายเลยที่เกี่ยวกับเทศกาลฮาโลวีนนั่นเองนะครับก็มีการละเล่นสนุกๆเยอะแยะมากมายแล้วกิจกรรมที่เรียกความสนใจได้มากที่สุดนั้นก็คือการขี่จักรยานของบรรดาซอมบี้หรือว่าผีดิบนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ คืองานนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้จำกัดอายุด้วยนะคะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สามารถแต่งตัวเป็นเหมือนซอมบี้เลยแต่ว่าต้องมาพร้อมจักรยานคู่ใจค่ะเพราะว่างานนี้เขาจะขี่เลียบถนนเลียบชายหาดไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยค่ะ
ครับ อ๋อครับ ครับกิจกรรมเกี่ยวกับซอมบี้นี้จัดขึ้นในหลายเมืองทั่วโลกนะครับแต่ถ้าเป็นกิจกรรมซอมบี้ขี่จักรยานต้องมาที่เมืองไมอามี่ในรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกานะครับที่จัดงาน Zombie Bike Ride นะครับติดต่อกันเป็นครั้งที่ 4แล้ว
อืม
โดยผู้เข้าร่วมเนี่ยจะต้องขี่จักรยานไปตามถนนในย่านคีเวสต์เลียบมหาสมุทรแอตแลนติกครับ
ค่ะกติกาเนี่ยก็คือผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนจะต้องแต่งหน้าให้เหมือนซอมบี้ให้ได้มากที่สุดแล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์เลยค่ะส่วนเครื่องแต่งกายเนี่ยก็ไม่จำกัดนะคะหลายคนก็เลยเอาเลือดปลอมบ้างมาป้ายบนเสื้อผ้าหรือว่าเรือนร่างอย่างสนุกสนานค่ะ
ครับ ครับผมซึ่งชุดแต่งกายยอดเยี่ยมในปีนี้นะครับก็เป็นของ
อืม
คนขายเนื้อเมื่อกี้นี้เองนะครับที่ดัดแปลงพื้นที่ด้านหลังของจักรยานเนี่ยเป็นรถขายเนื้อซะเลยแต่แทนที่จะเป็นเนื้อสัตว์กลับเป็นชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆของมนุษย์เรานี่แหละครับเรียกความสนใจจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมคนอื่นๆได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะและด้านผู้จัดนะคะบอกว่าปีนี้เนี่ยมีซอมบี้มาร่วมขี่จักรยานแบบนี้กว่า 7,500 คนค่ะคือเต็มถนนทั้งสายเลยแล้วก็คึกคักกว่าปีที่ผ่านมาด้วยโดยที่แต่ละคนค่ะมารวมตัวกันตั้งแต่เช้าเพื่อเริ่มขี่จักรยานไปตามถนนเลียบมหาสมุทรไม่เว้นแม้แต่เด็กๆนะคะที่แต่งตัวเป็นซอมบี้แล้วก็มาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
ครับ ครับสำหรับกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลแฟนซีประจำปีที่จัดขึ้นเป็นประจำในย่านคีเวสต์นอกจากนี้ก็ยังมีการแข่งขันแต่งตัวแฟนซียอดเยี่ยมด้วยนะครับรวมถึงการแสดงนะครับจากขบวนพาเหรดในช่วงค่ำคืนอีกด้วยครับ
ค่ะ ก็ดู ไม่ค่อยจะน่ากลัวเท่าไหร่นะคะไม่รู้ว่าเพราะว่าจัดในช่วงเช้าด้วยหรือเปล่าหรือเพราะว่าขี่จักรยานคือความจริงขี่จักรยานมาเนี่ยดูไม่ค่อยน่ากลัวค่ะ
<laughs> ครับ ครับแต่คนขายเนื้อเมื่อกี้นี้ถ้าขี่มาตอนค่ำๆนี่เผลอแวะบอกไอเฮียซื้อหมูสักโลนี่สงสัยจะมีช็อกนะครับเห็นอวัยวะเยอะแยะมากมาย
อืม <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> นั่นก็เป็นเทศกาลของฝรั่งเขานะครับเอาละครับวันนี้เราก็จะลากันไปด้วยเทศกาลฮาโลวีนเหมือนกันนะครับในสหรัฐอเมริกาก็อย่างที่บอกนะครับมีกิจกรรมเกี่ยวกับเทศกาลหลอกผีเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วนะครับเราจะไปดูกันในหลายๆเมืองเลยนะครับอย่างไมอามี่เนี่ยก็จะมีการ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แข่งแกะสลักฟักทองใต้น้ำครับแหมบนน้ำไม่ยอมแกะกันนะครับส่วนที่มลรัฐยูทาห์นะครับก็มีการนำเอาฟักทองยักษ์เนี่ยมาแกะมาตัดมาหั่นกลายเป็นเรือแข่งกันพายแข่งกันอีกด้วยนะครับ
อื ม ค่ะ อืม อืม ค่ะไปชมกันดีกว่าค่ะว่าฟักทองสามารถนำมาทำเป็นอะไรได้บ้างค่ะ
ครับ
นี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการได้ทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีค่ะแล้วก็มีรีรันช่วงกลางคืนค่ะ 23 นาฬิกา 40 นาทีรวมถึงรับชมย้อนหลังได้ค่ะผ่านเว็บไซต์ YouTube Search คำว่าเกาะกระแสโลก Media News หรือว่าจะเข้าไปในแฟนเพจของเราค่ะ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เข้าไปชมย้อนหลังได้แล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกับรายการได้เต็มที่ค่ะวันนี้ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตามพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ